ดอยผาฮี้จังหวัดเชียงราย หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม เพราะบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติและขุนเขา ชวนให้น่าหลงใหลและประทับใจเมื่อมาเยือน วันนี้นะคะเป้าหมายของเราคือ เดินทางไปยังหมู่บ้านผาฮี้นะคะ จังหวัดเชียงราย ทางที่เราใช้วันนี้นะคะจะเป็นทางขับมาจากดอยตุงนะคะ ทางจะค่อนข้างเล็กแล้วก็ชันตามในคลิปเลยนะคะ ค่อนข้างชันและก็โค้งนะคะ สามารถค่อยๆขับลงเขาได้นะคะ พอขับได้อยู่ รถพอสวนทางกันได้นะคะ ตรงนี้เรามาถึงยังหมู่บ้านผาฮี้แล้วนะคะ นี่จะเป็นอาหารเย็นของทางที่พักนะคะ ที่จัดเตรียมไว้ให้เรา เรามาถึงที่นี่นะคะ ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำการจองที่พักมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลจึงทำให้ที่พักนะคะ เต็มเกือบทุกโฮมสเตย์เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะมานะคะ แนะนำให้จองที่พักกันมาก่อนนะคะ เราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้ที่พักที่รอดูโฮมสเตย์นะคะ ตรงนี้นะคะมาถึงเข้าห้องพักนะคะ แล้วก็ทานอาหารเย็นนะคะ ค่อนข้างจะดึกแล้วนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ ตกเย็นอากาศเริ่มหนาวมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะทำให้นะคะ ค่อนข้างที่จะหนาวและเย็นมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวกลางคืนนะคะ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ก็เงียบสงบนะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นที่พักที่เรามาพักนะคะ จะเป็นโฮมสเตย์นะคะ มีอยู่ 3 หลังนะคะ ทุกคนแล้วก็เต็มทุกหลังนะคะ เราโชคดีมากๆนะคะ ที่สามารถนำรถมาจอดในโฮมสเตย์ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นภายในนะคะ ห้องนอน เนื่องจากว่าเรามีเด็กๆมาด้วยนะคะ จึงได้เพิ่มเตียงเสริม แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ หน้าระเบียงนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็พาเด็กๆเข้านอนนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน หนาวและเย็นมากนะคะ มีคลิปนะคะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อยู่ท้ายคลิปวิดีโอ ดอยผาฮี้เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านอาคา บ้านผาฮี้ตั้งอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา จุดเด่นของสถานที่แห่งนี้ คือการได้ชมวิวเบื้องหน้าที่งดงาม โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว ซึ่งจะเต็มไปด้วยความเขียวขจี ชุ่มชื่น และชุ่มฉ่ำ ดอยผาฮี้เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยโครงการหลวงพัฒนาดอยตุง ได้ส่งเสริมให้ชาวไทยเผ่าอาข่าที่อาศัยอยู่ได้มีอาชีพ ให้มีการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าทำให้การปลูกกาแฟ กลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้คนในหมู่บ้าน จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ จะเห็นว่ามีร้านกาแฟอยู่มากมาย ใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ จะสนุกไปกับการลิ้มลองรสชาติของกาแฟ หลังจากที่เราดื่มกาแฟโอวัลตินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พาเด็กน้อยนะคะ มาถ่ายรูป สโนว์ก็มีความสุขมากเลยนะคะ ก็เต้นเต้นเต้น เมื่อคืนนะคะ หนาวมาก จึงหยิบเสื้อกันหนาวแม่มาใส่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวของหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ที่เราดื่มกาแฟนะคะ เรามาดูวิวหมู่บ้านฝั่งนี้กันนะคะ ทุกคน อากาศค่อนข้างเย็นมากเลยนะคะ วันนี้ อุณหภูมิของวันนี้นะคะอยู่ที่ 9 องศา ซึ่งจะค่อนข้างหนาว หนาวถึงหนาวมากนะคะ แนะนำนะคะ ใครจะมาพักช่วงนี้นะคะ ต้องจองที่พักเข้ามานะคะ ถึงจะมีที่พักนะคะ เมื่อคืนเราจอดรถกันตรงนี้นะคะ ในโฮมสเตย์เราโชคดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะมีรถของที่พักนะคะมารับนะคะ จากลานจอดรถเนาะ เราโชคดีมากเลยนะคะ ที่เราได้นำรถเข้ามาจอดอยู่ในโฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์นะคะก็จะเป็นแนวคลาสสิกโบราณนะคะ จะออกแบบมาแบบนี้นะคะ เมื่อคืนเราก็ดูกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะ ให้เราได้เห็นวิวด้านนอกนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิวภายในห้องนะคะ บรรยากาศภายในห้องนอน เนื่องจากว่าลูกชาย2คนนะคะ ยังไม่ตื่นเลย หนาวมากๆเลยนะคะ ก็ยังห่มผ้าอยู่นะคะ ยังไม่อยากตื่น ที่นี่นะคะก็จะมีอาหารเช้านะคะ เป็นข้าวต้มนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้นะคะ เนื่องจากว่าเด็กๆหิวข้าว ก็รีบทานข้าวนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อนะคะยังที่อื่น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวรอบๆหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วิวที่เราถ่ายนะคะ จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็วิวนี้จะเป็นวิวที่ถ่ายจากโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นที่บ้านผาฮี้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mae snow hope ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ Mae snow hope ลงนะคะ